โอ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยนะคุณผู้ชมผมอยู่ๆก็เข้ามาเลยอ่ะคืออยากมาลุ้นเองในเกมมากกว่าแต่รู้ว่าเป็นแนวฆาตกรเหมือน Dead by Daylight มั้งดูซิมีอะไรบ้างอ่าฮะฆาตกรนี่หว่า The Slasher นี่มันเจสันไม่ใช่เหรอตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยอันนี้อะไรเอ่ยนักฆ่าอ๋อฝั่งฆาตกรรมนะครับเราอยากจะเป็นฆาตกรตัวไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปล่าคนผมเล่นเป็นเจสันนี่แหละง่ายสุดละโอ้ยไอคอนอย่างนี้ใช่เลยคือ Dead by Daylight จะจัดปืนพกที่ถูกสร้างมาจากนรกนี้จะบรรจุวิญญาณของคุณลงในกระบอกติดตามเคลื่อนไหวใช้ในการตรวจหาคนร้ายไว้หาฆาตกรแน่ๆอันนี้ไฟฉายส่องไฟใส่หน้าฆาตกรเป็นอัมพาตโอเคเหมือนฆาตกรจะแพ้ไฟเนาะแต่ผมว่าปืนน่าจะดีสุดนะ ได้เล่นแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะ อันนี้เริ่มแล้วเหรอเล่นไงวะเดี๋ยวสอนกูเล่นก่อน โอเคฝึกไว้ก่อนนะนี่ไงไฟซ่อมได้เลยปะหรือยังไงอะ อ๋ออย่างนี้เหรอ เชี่ยเอ้ยขอโทษเพื่อนแต่มันก็ทำพังเหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่บอกกูเลยเฮ้ยเพื่อนเราต้องวิ่งแล้วกูไม่มีไฟฉาย มันเปลี่ยนเป้าแล้วนะเราไปหาที่อื่นดีกว่ามันมี stamina เหนื่อยไหมไม่มีเนาะดีละผมยังทำไอ้นี่ไม่เป็นเลยว่ะมันต้องยังไงวะ มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน <gasps> กูขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อ๋อขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้
มันเล็กจริงๆอ่ะมันเล็กเกิน
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กูแม่งตัวถ่วงของทีมแน่เลยว่ะตั้งใจละ เอ้ยมันโดนแล้วนะอ๋อมันให้กด spacebar โอเคขอโทษกูพลาดไปต้อง 4-5 รอบแบบเมื่อกี้ กูว่ากูควรไปละ <laughs> ไปดีกว่ากูขอโทษ เล่นซะยับเลยแม่งกลับมาที่เดิมนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเล่นเป็นละเรารู้แล้วต้องทำยังไง ทำเป็นละทำเป็นละก็ว่าอยู่เมื่อกี้โดนแล้วนะทำไมมันยังเด้งอีก แล้วแม่งมาแล้วด้วยโอ้เชดหยุดหยุดหยุดอย่าฟันกู ฟันเลยปุ๊บหลบจุกไหนไปไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้โง่ไปแล้วต้องหาที่จุกหาที่จุกฟันเลยโอ้ยโดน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 เจ็บด้วยเจ็บด้วย กูเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงชนกูทำเหี้ยอะไร พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหน รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เกือบตายแม่งเฮ้ยตื่นเต้นว่ะเครื่องนี้ซ่อมไม่เสร็จสักที โอ้ยใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วเพื่อน อุ้ยโกโจเราว่ามันแปลกๆนะเมื่อกี้ โกโจนายควรวิ่งกับฉันเราควรไปด้วยกันโกโจแม่งตามโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็ดแหนมเงย ไปแล้วเพื่อนกูไม่รอแล้ว โอ้ยแม่งวิ่งไวมากเลย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบจุก เฮ้ยจ้ะ ฮึบนี่กูหลบได้ควาย กูเก่งมากกูบอกเลยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยช่วยกูช่วยช่วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เก่งมากเพื่อน นี่คืออะไร นี่คือทางออกเปิดแล้วใช่ไหมเพื่อนเราจะไปช่วยเขาไหมอะ เดี๋ยวกูล่อให้ วิ่งเร็ว เบ้าแล้วเพื่อนมันเบ้าแล้วไปเราต้องรอดไปด้วยกันไอ้หมอนั่นไปไหนแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา วิ่งออกมาโอ้ยชนะหมดเว้ยคุณผู้ชมโอ้ย ไอ้เกมดีนะตื่นเต้นอยู่แม่งต้องเล่นเป็นจริงๆนะครึ่งแรกเล่นไม่เป็นคืองงมากเลย ไม่มีไฟฉายอะอยากได้อะทำไงอะ500โอ้ย ได้ว่ะเราได้อยู่นะเนี่ยเอาซื้อเลยแล้วกัน รอบนี้จะแตกต่างไปนะเพราะว่าเราได้ของแล้วอย่าฮะ กูเป็น killer กูเป็นฆาตกรเหรอโอ้โหแล้วกูซื้อมาทำไมเนี่ยกูเป็นฆาตกรงามไส้แล้วคุณผู้ชมผมเป็นเจสันนะฮะและรอบนี้กูจะฆ่าให้หมดมาเลย ดูซิเล่นยังไงกด Q น่าจะหายตัวนะฮะอ๋อคลิกขวาก็คือเราจะเห็นเครื่องมันกี่เครื่องวะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อะไรอะไร มันจะหนีกูไปไหนจะหนีกูไปไหน คิดว่าไฟแค่นี้ทำอะไรกูได้เหรอ ชิบหายแล้วแม่งขาวจั๊วเลยว่ะ หลับตาแล้วฟันแบบควงสวิงนี่ไงจะไหนหลบหลบเดี๋ยวกูไม่มองไม่มองกูไม่มองกูไม่มอง <laughs> กูไม่มองกูไม่มองทำไมกูไม่มอง ไม่มองส่องอะไรนักหนารำคาญออกมานี่ดิเฮีย ไม่มองไม่มองครับไม่มองผมไม่มองนะฮะ อุ้มดีกว่าเนาะ เดี๋ยวกูมาเก็บมึงอีกคนนึงอะไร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  อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ กูชนะนะเกมนี้กูชนะนะ ไม่ทำไมฮะ มึงจะไปไหนมึงมานี่เลยนี่กูจะแขวนคอมึง เอาดิ <laughs> มันง่ายเลยปะวะ ง่ายปะ ทำไม ฮะ อ้าวเพื่อนมึงไปแล้วหนึ่งโอเคเฮ้ยมันเล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม อ้าวมึงหนีกูทำไมเนี่ยหนีกูเหรอ จะถึงตัวแล้วนะจ๊ะจะถึงตัวแล้วนะจ๊ะจะถึงแล้ว หมันเขี้ยว มึงไม่มีเพื่อนช่วยแล้วกูบอกเลยเกมนี้มึงเล่นยากแน่ห้อยนี่ และเพื่อนมันก็จะมาช่วยวัน นี่เหรอไปไหนไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยผมชนะแล้วคุณผู้ชมเอ้าเล่นไงต่ออ่ะมันตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอเอ้างี้ผมก็ชนะดิเอ้ยชนะแล้วอ่ะยังไงต่ออ่ะทำไงต่ออ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ จบเกมแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย มันเล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้นี่รอดเหรอเอ้ามันตายแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยกูไม่ชนะเหรอเนี่ยโหอะไรวะกูพลาดไปคนนึงอ่ะโอ้ยฆาตกรเล่นมันเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเรารู้จังหวะดีๆนะเราจะเล่นง่ายมากเลยฆาตกรสนุกว่ะไปซื้อเกม Dead by Daylight ของจริงมาเล่นดีไหมเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักตาเนี่ยขออีกสักตาขออีกสักตา อย่าบอกนะว่ากูได้เป็นฆาตกรอ่ะ เฮ้ยเอาไม่ใช่ดีกว่านี่เราต้องไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้เราเล่นเป็นแล้วเล่นเป็นแบบเป็นมากๆแล้วโคตร pro player เลยคุณผู้ชมแล้วกูเก่งสุดอะบอกเลยในนี้กูเก่งสุดผมมีวิธีจู๊ฆาตกรแล้วเว้ยผมเห็นมุมมองมันเล่นแล้วเมื่อกี้ไฟฉายแม่งขาวแม่งขาวจัดเลยแต่ถ้าเราเป็นฆาตกรเราแค่หันหน้าหนีไฟแค่นั้นเองบอกเลยว่าผมจะได้กลับบ้านไปหาลูกเมียผมอย่างแน่นอน เย็ดเปียดเลยเราเปลี่ยนที่เลยนะถ้ามันพังแล้วเราก็เปลี่ยนที่เลยดีกว่าไปเครื่องนี้แทนใกล้ๆเลยมันพังเราก็แค่เปลี่ยนเครื่องนะคุณผู้ชมไม่ยากเกมนี้เขาก็จะตามมาตรงเครื่องที่มันพังเราต้องเดาเกมให้ออกรูปแบบเกมมันไม่ยาก กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอ้ยเราได้ไฟฉายมาแล้วนี่หว่าคลิกขวาเพื่อเปิดไฟฉาย cooldown เท่าไหร่นะจำไม่ได้ อุ้ยตกใจหมดเลยเพื่อน เฮ้ยจ้า กูเจ็บมากเลยเพื่อน อุ้ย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  ไม่เห็นใช้ได้เลยเฮียมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อ้าวว้าวว้าวว้าวปล่อยกู อย่านะเว้ย เฮ้ยจ้า มันสตาร์เฮ้ยมันแฟดมันโดนแฟดหรือเปล่าเมื่อกี้ เข้าไปในบ้านนี้ เพื่อพรางตัว ลงออกหลบมาตรงนี้ก่อนเราต้องมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน เฮ้ยเฮียเจอกูได้ไงวะไอ้สัสมึงเจอกูได้ไงเนี่ยเมื่อกี้กองไอ้ขี้กอง สกอจ้า มันได้ผลจริงไหมเนี่ยไอ้ไฟเฮียเนี่ยแล้วทีมไปไหนหมดเนี่ยสกอจ้า ลบดิ สกอจ้า โดนปะวะเฮียเหมือนไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยไฟมัน อ่ะกูจะจู้กับมึงสกอจ้า โดนแล้วมั้ง เฮ้ยมันยังไม่โดนอีกเหรอ ปุ๊บ โถ่เอ้ยเล่นยากว่ะ เฮ้ยสกจา เฮียมันได้จริงไหมเนี่ยมันได้ผลจริงไหมเนี่ย โอ้ยรอดแล้วมันคงไม่เล่นกับเราแล้วแหละเราเล่นยากเอา มาดิสัตว์กูจะช่วยเพื่อนกูอะมาดิเฮ้ยปล่อยเพื่อนกูนะ สกจา สกจา อ้าวเฮีย สกจา ผมว่าเราไปซ่อมเครื่องดีกว่าไหมอะ สกจา เล่นยากว่ะเหมือนไฟฉายไม่ได้ผลเลยนะ สกจา มันได้จริงไหมเนี่ยกูอยากรู้ เดี๋ยวกูไปซื้อปืนมายิงแม่งเราไปซ่อมดีกว่าแล้วอย่ามัวแต่เล่น เหนื่อยมากเหนื่อยมากพอเราเล่นเป็นเราก็จุกเป็นแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าเล่นในมือถือก็คงจะยากหน่อยนะแต่ว่าในคอมก็เล่นแบบขี้หดตดหายเลย
Why are you running?
มันเห็นกูแน่เลย
Why are you running?
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย สกจา สู้เปล่าแหละ มาดิเฮ้ยจุ๊บ นี่เป็นไงเราจุ๊บไปแล้วนะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกถ้าจุ๊บเป็นก็ไม่ยากหรอก สกจา แบะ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  ปล่อยผมเถอะพี่ปล่อยผมพี่ปล่อยผมพี่ปล่อยผม ไปปล่อยผมพี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยจะมีใครช่วยกูได้ไหมเนี่ย กูตายแน่เลยว่ะ มึงต้องช่วยกูนะ กู เฮ้ยแม่สาวน้อยทรงพลัง ไปเราต้องหนีไปด้วยกันวิ่งเลยเพื่อนกูไม่หันได้มองหน้าใครแล้วเราต้องไปเปิดเครื่องนั้นเดี๋ยวนี้เลย เย็ดเปียดแล้วไงกู แม่งเล็งตามกูด้วย มาดิ มึงจุกกับกูอย่างเงี้ยได้ทั้งวันอ่ะกูจุกไม่ดิกูพูดผิด อะไร มองหน้าพ่อมึงเอ้ย ขอโทษพี่ ผมอาจจะรุนแรงไปในวาจาของผม กูว่าจุกทั้งวันกูก็ไม่รอดหรอก ไฟฉายแบตกูหมดแล้วแบตกูหมดแล้วเพื่อนแบตกูหมดแล้ว เล่นง่ายนิดเดียวเล่นง่ายนิดเดียวเพราะเราออกกันได้หมดแล้ว <laughs> รอดเว้ยไอ้เหี้ยชนะใสๆชนะ4คนเลยอ้าว ไอเชี่ย bad end ว่ะ เฮ้ย ก็นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ได้รับชัยชนะแล้ว แล้วก็เราไม่ควรที่จะไปบูลลี่ใครนะครับ เราไม่ควรที่จะไปดูหมิ่นใครนะครับ ในเมื่อเราชนะแล้วนะครับ เราดีใจได้แต่การเต้นต่อหน้าชัยชนะ มันเป็นการดูถูกโชคชะตาตัวเองนั่นเองครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เกมนี้สนุกมากฮะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นคงออกไปแล้วแหละเพราะเขาอายนะที่เขาแพ้ <laughs> ก็บ๊ายบายครับสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่จ้ากับบักโทนี่นะฮะไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย